กลับมาช่วงนี้นะครับก็มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่กลุ่มคนร้ายเนี่ยประมาณ10กว่าคนได้นะครับได้บุกเข้าไปในบริษัทปัตตานีฮอนด้าคาร์จำกัดตรงนั้นเป็นโชว์รูมรถยนต์ฮอนด้าที่ตั้งอยู่ริมถนนสาย 42 ปากทางเข้าตัวเมืองปัตตานีนะครับรปภ.ที่ เฝ้าโชว์รูมแห่งนี้เนี่ยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะครับคือตอนเกิดเหตุเนี่ยมีรปภ.อยู่3คนทำหน้าที่ดูแลโชว์รูมอยู่ก็เล่าให้ฟังบอกว่ามีคนร้ายประมาณ10คนพร้อมอาวุธปืนยาวครบมือใช้รถยนต์ปิกอัพไม่ทราบชนิด มาจอดแล้วก็กระโดดข้ามประตูเหล็กด้านข้างเข้ามาเสร็จแล้วเนี่ยกระจายกำลังโอบล้อมอาคารคนร้าย3คนใช้อาวุธปืนข่มขู่ให้รปภ.ทั้ง3หมอบกับพื้นอีก2คนใช้น้ำมันเบนซินราดรถยนต์ป้ายแดงซึ่งเป็นรถทดลองขับ4คัน นอกนั้นเป็นรถป้ายแดงที่เตรียมที่จะส่งมอบให้กับลูกค้าในวันนี้ จอดอยู่นอกอาคารโชว์รูมแล้วก็มีคนร้ายส่วนหนึ่งพยายามจะปีนเข้าไปภายในอาคารที่เป็นโชว์รูมแล้วก็ศูนย์ซ่อม ปรากฏว่าไม่สามารถที่จะเข้าไปได้คนร้ายก็เลยจัดการเผารถยนต์ที่อยู่ด้านนอกอาคารใช้เวลาในการปฏิบัติการประมาณ5นาทีแล้วก็หลบหนีไปนะครับจากการตรวจสอบนะครับรถยนต์ Honda ป้ายแดงทั้งหมด15คัน ในแต่ละรุ่นต่างๆเนี่ยก็ได้รับความเสียหาย ทั้งหมดแล้วก็มีรถจักรยานยนต์ ได้รับความเสียหาย2คันนะครับแล้วก็ยังมี เครื่องเสียงในรถกระบะคันหนึ่งเนี่ยถูกถอดขโมยไปด้วย แล้วก็มีรถยนต์เสียหายบางส่วนอีกประมาณ 2-3 คันนะครับ โชว์รูม Honda ที่จังหวัดปัตตานีแห่งนี้เนี่ยนะครับ ปรากฏว่าตรวจสอบแล้วเนี่ยเป็นของสว อนุศาสตร์สุวรรณมงคลนะฮะซึ่งเป็นเจ้าของเดียวกันกับโรงแรม CS ปัตตานีที่ก่อนหน้านี้เพิ่งจะถูกคนร้ายวางระเบิดคาร์บอมหลังโรงแรม
อืม
นะฮะ หลังจากที่ตรวจสอบความเสียหายเบื้องต้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 20 ล้านบาทนะครับ แต่ว่าเรื่องนี้ทางสวอนุศาสตร์เองบอกว่า ไม่น่าจะเฉพาะเจาะจงที่จะเล่นงาน ตัวเขาโดยเฉพาะแต่น่าจะเป็นการสร้างสถานการณ์หรือว่า
อืม
ต้องการที่จะบั่นทอนความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจในจังหวัดปัตตานีมากกว่า
ครับ
นะฮะ
นี่นะฮะ แล้วโชว์รูมรถอื่นๆเขาก็เตรียมรับมือเลยนะครับ
ระวังเลยใช่ไหมฮะ
ใส่รั้วลวดหนามบ้างนะครับติดกล้องวงจรปิดบ้างขนรถป้ายแดงไปจอดไว้ที่อื่นบ้างนะครับ
ครับ
โอ้โหพอโดนที10 กว่าคันอย่างนี้ไม่ไหวนะฮะเป็น10 ล้านเลยนะเนี่ย นะฮะ ส่วนความคืบหน้านะครับคดีที่มีคนร้ายยิงลูกชายของคุณชาดาไทยเศรษฐ์นะครับเสียชีวิตที่จังหวัด นครราชสีมานะครับซึ่งวันนี้มีความคืบหน้าที่สำคัญเพราะว่าการวิเคราะห์ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 พลตำรวจโทภานุเกิดลาภผลนะฮะ บอกว่ากระสุนที่เจอในที่เกิดเหตุมันมีอยู่2ชนิด
ครับ
มีขนาด.380 .380 เนี่ยอยู่ในรถของผู้ตาย
อ่า
นั่นหมายความว่ามีการยิงตอบโต้ไปที่รถของคนร้ายซึ่งในรถของคนร้ายเนี่ยเป็นกระสุนปืนแบบ9
อืม
มม.นะครับ
อืม
และที่สำคัญท่านบอกว่ารถคันนี้เนี่ยนะรถของผู้ตายเนี่ยนั่งมา6คน
ครับ
เสียชีวิตเป็น1ก็เหลือ5ใช่ไหม5คนเนี่ยสอบปากคำไปได้แค่2คนอีก3คนยังไม่ได้สอบปากคำอยากจะสอบปากคำอีก3คนที่เหลือเนี่ยว่ามันเกิดอะไรขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่นั่งด้านข้างคนขับด้านหน้าเนี่ยนะฮะ
ครับ
ต้องเห็นเหตุการณ์แน่
อืม
แล้วรถที่ถูกยิงเนี่ยนะฮะปรากฏว่ากระจกด้านข้างเนี่ยถูกไขลงมา ก็แสดงว่าต้องรู้เห็นเหตุการณ์แน่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม อืม
นะเดี๋ยวลองฟังเสียงของท่านภานุเกิดลาภผลดูนะครับแล้วก็วันนี้ทางเก็บตกจากเนชั่นตอนค่ำใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ก็ได้มีโอกาสสัมภาษณ์คุณชาดาไทยเศรษฐ์
อ๋อ
คุณพ่อของคุณฟารุตด้วยนะฮะลองฟังดูนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็หลบหนีน้ำหนักน่าจะอยู่เรื่องเหตุเฉพาะหน้านะครับ ส่วนเรื่อง การแก้แค้นในเรื่องเก่าๆเนี่ยมันก็เราก็ไม่ทิ้งนะครับส่ง ชุดสืบก็ไปหาข่าวทางภาค 6อยู่นะครับ แต่มันน่าจะเป็นเหตุเหมือนว่าบังเอิญ มาจังหวะอาจจะเข้าใจผิดเห็นปลอกกระสุนเยอะแยะ น่าจะเป็นเรื่องถล่มกันหรือเปล่านะครับแต่ปลอกกระสุนเยอะเนี่ย น่าจะเป็นเยอะจากฝั่ง รถที่ถูกยิงมากกว่านะครับคราวนี้ที่ผมอยากขอความร่วมมือจริงๆเลยนะครับ คือคนในรถ คันที่ผู้ตายขับเนี่ย มีด้วยกันทั้งหมด6ท่านตายซะ1ท่านนะครับก็เหลืออีก5ตอนนี้มาให้ปากคำแล้ว2คือคนที่นั่งหลังสุดทั้งคู่เลย ยังเหลืออีก3คนที่จะเป็นกุญแจสำคัญนะครับ3คนซึ่งโดยเฉพาะคนที่นั่งคู่กับคนขับซ้ายเนี่ย ยังไม่มาให้ปากคำนะครับรวมทั้งคนที่นั่งเบาะกลางด้วยนะครับ ซึ่ง
ครับ
ค่ะ
แล้ว
คุณชาดาบอกว่าระหว่างทางเนี่ยไม่ได้มีปัญหาหรือว่าไปมีเรื่องอะไรกลางทาง
ไม่ได้ ไม่มีเลยครับไม่มีครับ
สังเกตไหมคะขากลับมาตอนที่ออกมาจากร้านสะดวกซื้อค่ะมีรถคันนี้ขับสวนไปหรือว่ามีขับตามหลังมาถนนโล่งไหมคะตอนนั้น
ไม่ คือขากลับเนี่ยไม่มีรถใครเลยนะมีรถผมคันเดียวแค่นั้นเองครับผม
ครับ ครับ ดังนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณชาดาเชื่อว่ายังไงครับ
มันลักษณะเหมือนกับว่าอาจจะเป็นเหตุ โดยพนันก็ได้แต่เราไม่มีเหตุการณ์ไปเฉี่ยวอะไรกับใครปาดหน้าใครไม่มี
อืม
ค่ะ
นะแล้วคราวนี้เพียงแต่ว่า รถเขาแซงเราเราไปจอดสองครั้งเนี่ยเราก็แบบเห็นแล้วพฤติกรรมไม่ดีแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
เราตอนนี้ผมยังถามว่าผมจะคิดไปทางไหนผมว่ามันไปได้ทุกทางนะ
ครับ
ค่ะ
มันก็ไม่ สัญญาณบอกเหตุไม่มีมีแต่คำพูดคนแค่นั้นเองครับพูด
ยังไงครับ
ก็มีแบบพูดทำนองว่าถูกยิงตายแน่อะไรเงี้ยมึงถูกยิงตายนะก็จาก เจ้าหน้าที่ตำรวจบางคนตำรวจผู้ใหญ่ท่านผู้ใหญ่บางคนเนี่ยพูดออกมาเงี้ย
ทำไมฮะ
พูดออกมาไม่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าคำว่าอะไรผมบอกพูดกับฝากกับพรรคพวกมาแ
ครับ
อืม
ต่เมื่อวันพุธที่แล้วนะ
วันพุธ
ค่ะ
แล้วก็
ที่แล้ว ก็เพิ่งจะไม่กี่วันนี้เอง
ก็ไม่กี่วันเองนะครับผม
แล้วที่พูดนี่
เป็นใครฝากมานะฮะ
บอกว่าฝากบอกว่าอ๋อนี่อยู่ไทยเหรอพวกไอ้นี่นี่ไอ้นั่นไอ้มันตายแน่มันโดนแน่ว่างั้นนะแบบ
อ้าวทำไมฮะอยู่ดีๆทำไมต้องฝากคำพูดนี้มา
ผมก็ไม่รู้เขาพูดบ่อยเขา
ครับ
อืม
อันนี้เป็นเรื่องใหม่ที่เพิ่งจะได้รับการเปิดเผย
อืม
ว่าก่อนที่จะมีเหตุการณ์ยิงกันเกิดขึ้นเนี่ยวันพุธที่แล้วเนี่ยนะมีพรรคพวกคนสนิทคุณชาดาเนี่ยมาเล่าให้ฟังว่ามี นายตำรวจชั้นผู้ใหญ่อยู่ในกรุงเทพเนี่ย ฝากคำพูดมาบอกว่าอ้าวอยู่ไทยเหรอ บอกชาดาด้วยนะว่าตายแน่ประมาณนี้
อืม
นะฮะ
แต่คุณชาดาบอกเนี่ยนะว่า รถที่ก่อเหตุยิงรถลูกชายเนี่ยมันจำง่ายเพราะมันเป็นรถโหลดเตี้ยแล้วติด
ครับ อืม
อืม
เทอร์โบเวลาขับทีมก็บุ้ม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 
อื ม อ๋อ
อืม
ฉะนั้นถ้าเกิดเป็นคนท้องถิ่นคนแถวนั้นเนี่ยมันต้องรู้ว่าเป็นรถใคร
แต่คุณชาดายอมรับนะว่า
อืม
ตอนที่มีการยิงกันเนี่ย ฝั่งของลูกชายคุณชาดาเนี่ยก็มีการดวลปืนสู้ด้วย
ยอมรับใช่ไหม
โดยคนที่นั่งมาด้านซ้ายนั่นแหละ
อืมอืม
คือบอกในรถเนี่ยมีแต่เด็กๆยกเว้นลูกชายเขากับอีกคนที่นั่งข้างซ้าย
อืม
ยิงสู้
ยิงสู้
อืม
เดี๋ยวรอดูอีก
น่าสนใจฮะรอ
2-3 วันนะฮะตัวคุณชาดาจะเข้าให้ปากคำกับตำรวจ
ครับ
นะฮะ
แล้วก็รออีก3คนที่เหลือในรถ
ครับ
ใช่
นะฮะ เอาล่ะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาดูนะเดี๋ยวไปพักกันแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูเรื่องที่มีคนร้องเรียนมาทางหน้า Facebook ของข่าวข้นคนเนชั่นนะครับ
ใช่ครับ
ที่ได้เอาควายเผือกที่เลี้ยงมา3ปีไปบริจาคให้กับโครงการศูนย์อนุรักษ์ควายไทยของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์แล้ว ควายนั้นถูกเอาไปขายต่อ
นั่นน่ะสิ
นะฮะเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ
ครับ